พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องสร้างบารมีกันอย่าง เอาชีวิตกันเป็นเดิมพันกันเลย สร้างบารมีกัน มากมายก่ายกอง ถ้าเป็นปัญญาธิกะพระพุทธเจ้าก็20 ประสงค์ไขแสนมหากัป ตั้งแต่นึกในใจเปล่งวาจาได้รับพุทธพยากรณ์ ถ้าเป็นศรัทธาธิกะพระพุทธเจ้าก็40 ประสงค์ไข แสนมหากัป ไปเท่า ถ้าเป็นวิริยะธิกะพระพุทธเจ้าก็80 ประสงค์ไข แสนมหากัป เนี่ยกว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ค้นคว้าความรู้ที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว ที่เป็นประโยชน์ ต่อมนุษย์และเทวาทั้งหลาย ความลับของชีวิต ถูกเปิดเผยขึ้น ด้วย การอุทิศตน ของบรมโพธิสัตว์ เราไม่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณแล้วเนี่ย ความลับทุกอย่างก็ถูกเปิดเผย เกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิต เกิดมาจากไหนมาทำไมอะไรคือเป้าหมายของชีวิต ถูกเปิดเผยหมดเลย ทำให้มนุษย์ที่สามารถ ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง และก็ปลอดภัย มีชัยชนะ คำสอนของพระองค์ท่านนี้ บำบัดทุกข์บำรุงสุขอย่างเดียว ทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง กฎแห่งกรรมนะจ๊ะ กฎแห่งกรรมที่มันบังคับบัญชามนุษย์อยู่ เรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องกฎของไตรลักษณ์ จนกระทั่ง วิธีการที่จะหลุดพ้น จากภพทั้งสามได้ ไปขจัดที่ต้นเหตุแห่งความทุกข์ ซึ่งคำสอนอย่างนี้ไม่มีในศาสนาไหนเลย คำว่าพระพุทธศาสนา คำนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะ กี่ยุคต่อกี่ยุคไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระเจ้ากี่พระองค์จะมาตรัสรู้ก็ใช้คำว่า พุทธศาสนา คือคำสอนของ ผู้รู้แจ้ง คือผู้รู้ทั้งหมดนั่นแหละ ไม่ใช่รู้มั่งหรือรู้มาก
ครับ
รู้มั่งก็ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่พุทธศาสนา รู้มากกว่านั้นอีกหน่อยก็ไม่ใช่ ต้องรู้หมด คือรู้แจ่มแจ้งกันจริงๆเลย รู้แจ้งแทงตลอดไปด้วย พุทธะ คือความสอนที่สมบูรณ์ความรู้ที่สมบูรณ์ จากผู้รู้ที่สมบูรณ์ พุทธเจ้าก็แปลว่าราชา ของผู้รู้ทั้งหลาย ในบรรดาผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยที่มีอยู่ ในโลก ที่รู้มั่งก็รู้มากนั่นแหละ ท่านเป็นราชาคือท่านรู้หมด รู้แจ่มแจ้งเหมือนดึงของที่อยู่ที่มืดลากมาไว้กลางแจ้งเลยเห็นกันชัดๆเลย แจ่มแจ้ง เพราะท่านมีสัพพัญญุตญาณ คือญาณที่ หยั่งรู้คือรู้แจ้งได้ ทุกสิ่งเลย ทุกสิ่งเลย มีได้เฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อกิเลสอาสวะของท่านเนี่ยหมดสิ้นไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรมาบดบัง ดวงปัญญาของท่าน ธรรมจักขุของท่าน เห็นได้รอบตัว ญาณทัศนะก็รู้ได้รอบตัว เห็นไปถึงไหนก็รู้ไปถึงนั้น ก็หมายความว่า นิพพานภพสามรู้โลกานี้ท่านแทงตลอดหมดเลย ไม่มีอะไรมากำบังได้ อุปมาเหมือนท่านเป็นท้องฟ้าเลยแหละ คือญาณทัศนะท่านครอบไปหมดเลย ทะลุหมด แล้วก็ที่เลยกับฟ้าครอบก็รู้เลยคือออกที่สิ่งที่ออกไปนอกภพ คือธรรมจักขุและญาณทัศนะ จะแจ่มทีเดียว รู้หมดรู้ทั้งโลกิยะและก็รู้ทั้งโลกุตตระ รู้กระทั่งวิชาชีพกับวิชาชีวิต วิชาชีพที่เอาไว้ใช้อยู่ในโลกนี้ เชื่อไหมท่านรู้เพราะท่านเห็น กับวิชาชีวิต คือวิชาที่จะดำรงชีพอยู่ในสังสารวัฏได้อย่างปลอดภัย กับหลุดพ้นจากสังสารวัฏ เห็นหมดเลย เคยมีนักศึกษามาถาม
ครับ
ว่าท่านรู้วิธีทำจรวดไหม
โอ้โห
ทำเครื่องบินไหม
ครับ
บอกรู้เพราะท่านเห็น ของมันกล้วยขนาดอย่างนักวิทยาศาสตร์เนี่ย หรือนักประดิษฐ์เนี่ย ยังคิดได้เลย และพวกนี้เวลาจะเห็นที่มันเหมือนเห็นในฝันนะ จะคิดไปเรื่อยๆแล้วก็นิ่งๆบางคนไปโผล่ในฝัน บางคนก็เป็นภาพออกมาเล็กน้อย ภาพเล็กๆแล้วก็ค่อยปฏิปต่อความรู้ คือเขานั่งกันนิ่งๆคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเอาเหล็กลอยไปในอากาศได้ เขาก็เชื่อมั่นเกิดความเชื่อมั่นเหล็กต้องลอยไปในอากาศได้ ทีนี้ก็วิธีเพราะว่าเขาเห็นนก บินไปในอากาศได้ เหล็กก็ต้องลอยได้ มันก็คิดอย่างนั้น แล้วพอคิดไปเรื่อยๆใช้ จินตมยปัญญาไปถึงจุดจุดหนึ่งก็มีสมาธิอ่อนๆเห็นภาพ เกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ปฏิปต่อแล้วก็ทดลองกัน ทดลองกันไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามนิ่งๆทำใจนิ่งๆเอ๊ะมัน จะทำไงต่อนะ เครื่องบินมันขึ้นแล้วมันก็ลงขึ้นแล้วมันก็ลง เดี๋ยวก็รู้เรื่อง เพราะว่า ผู้สอนคิดวิชาก็สอนละเอียดมาตอนใจนิ่งๆนี่แหละ มันก็เห็นเป็นเรื่องเป็นราวกันไป สัพพัญญุตญาณในกว้างขวางนะ เพราะนั้นเรื่องเหล่านี้ท่านรู้ จะทำเฉาก้วยเต้าหวยจีเล็กชายเกี้ยมใจใจโป้ใจเท่าแล้วจ้า จะทำรถลาต่างๆนี่ได้เห็นนะมันเห็นแต่ว่า ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน เพราะว่าสอนไปมันก็ยังคล่องโลก แล้วเวลาอยู่ในโลกนี้ก็แค่80 พรรษา จะสอนเรื่องว่าจะทำไงคนจะพ้นโลก เราจะสอนให้รู้จักเรื่องศีลเรื่องธรรม เรื่องกฎแห่งกรรมนรกสวรรค์อะไรต่างๆเหล่านี้ภพภูมิของสัตว์โลก ซึ่งไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนก็สอนกัน มีไหมไอน์สไตน์เคยสอนไหมนรกไปไงเนี่ย
ไม่มีครับ
สวรรค์ไปยังไง
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ก็นั่นนี่แล้วมีนักวิทยาศาสตร์คนไหนสอนงี้มั้ง
ไม่มี
ส่วนมากก็สอนเกี่ยวกับเรื่องวิชาชีพ ตามสถาบันต่างๆไปดูเถอะ สอนเกี่ยวกับเรื่องวิชาชีพนั่น แต่สอนหรือเปล่าว่า ใกล้จะตายทำยังไงเนี่ย
ไม่สอน
จะไปดี
ครับ
สมมติว่านรกสวรรค์มีจริงเนี่ย ไม่มีสอนเลยสัพพัญญุตญาณครอบคลุมหมดเลยนรกท่านก็เห็น สวรรค์ก็เห็นงั้นท่านจะบอกได้ไงสวรรค์มี6 ชั้น นรก456ขุม ขุมใหญ่8บริวารอีก ยมโลกก็เห็นอโลกันนรก ก็เห็นมัน เอามาสอนได้ยังไง นักวิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึงโลกันตนรกเลย เครื่องมือก็ไปไม่ถึงยวดยานพาหนะอะไรก็ไปไม่ถึง
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องสร้างเครื่องยวดยานเนี่ยมันง่ายสำหรับท่าน แต่ก็ไม่รู้จะเอาทำไมเพราะท่านก็ไม่ได้ใช้
ครับ
พอจะไปท่านก็เหาะไป
ครับ
เอาสรีระยนต์อย่างนี้เนี่ย
ครับ
ทำกายให้เบาเหมือนใจอย่างเงี้ย
โอ้
ใจนึกถึงไหนก็แวบไปถึงตรงนั้น
ครับ
ไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องซ่อมไม่ต้องอะไร จะต้องทะเลาะอะไรกันก็ไม่ต้อง
ครับ
พระสัพพัญญุตญาณนี่ครอบคลุมมาก กว้างเหลือเกิน กว้างมากๆเลย จะเห็นตรงนี้ได้เนี่ยต้องหมดกิเลสอาสวะไม่มีเครื่องเหนี่ยวรั้งไม่มีเครื่องบดบังมัน
ครับ
สว่างและเห็นทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกัน
โอ้
คืออยู่ณจุดเดียวกันแต่เห็นซ้ายขวาหน้าหลังล่างบน
โอ้
เห็นหมดเลยในเวลาเดียวกัน
ครับ
ซึ่งต่างจากดวงตาของมนุษย์
ครับ
อยากจะเห็นข้างหน้าก็ต้องมองไปข้างหน้า
ครับ
อยากเห็นข้างหลังก็กลับหลังหัน
ครับ
อยากเห็นซ้ายเหลียวซ้ายอยากเห็นขวาเหลียวขวา อยากเห็นข้างบนเงย
ครับ
อยากเห็นข้างล่างก้ม กว่าจะได้ครบทุกทิศมันก็
เหมือน
เมื่อยมันหันไปทุกทิศ
ครับ
แต่นี่ท่านนิ่งเฉยๆไปถึงในจุดที่ปลอดความคิด
ครับ
นิ่งจิตมันบริสุทธิ์ ท่านไปในแนวดิ่ง
ครับ
แต่ว่าความรู้ของท่านน่ะออกไปทางแนวระนาบด้วย
โอ้
ทั้งดิ่งและระนาบ ไปทุกทิศทุกทางไปเลย ในเวลาเดียวกัน เห็นได้รอบตัว คราวนั้นก็เลยตอบคำถามนักศึกษาก็เป็นอย่างนี้
ครับ
ก็ไม่รู้เขาจะเข้าใจหรือเปล่า เพราะเรื่องเหล่านี้เข้าใจได้ยาก
ครับ
จนกว่าหยุดใจเป็น แล้วแค่เห็นดวงใสๆสักดวงหนึ่งในกลางท้องเดี๋ยวจะเข้าใจ จริงเนาะ เราเห็นได้รอบทิศได้อย่างไร
ครับ
เหมือนฝรั่งนะแค่มาเห็นดวงใสๆเขาทำใจนิ่งๆมันหลุดรั่วเข้าไปข้างใน
ครับ
ในแนวดิ่ง แล้วมันวืดออกทุกทิศทาง
โอ้
ฝรั่งบอกโอ้มิราเคิล
โอ้ อัศจรรย์
ทำไมอยู่ตรงนั้นเฉยๆเห็นได้ทุกทิศทุกทางบอกนี่แค่ดวงนะ
โอ้
ถ้าถึงพระธรรมกายยิ่งกว่านี้อีกนะ
โอ้
เนี่ยสาวไปในอดีตก็ได้ไปในอนาคตก็ได้ ได้กันทั้งนั้นแหละ งั้นพระเจ้าจะระลึกชาติผลหลังได้ไง
ครับ
รีวายเทปชีวิตเหมือนกรอเทปครับ อย่างเรายังลืมเลยเมื่อวานนี้รับประทานอาหารอะไร
ครับ
ลืมแล้วเห็นไหม แต่ท่านไม่ลืมมันมองเข้าไป ย้อนหลังไปเลยมองลองมองที่เดิมมาแหละ
ครับ
แต่กระดิกจิตนิดเดียว ว่า เมื่อวานนี้ทำอะไร
ครับ
แล้วก็นิ่งๆทำนิ่งๆเข้ากลางไปเลยถึงจุดจุดมันฟึบ
อ๋อ
นี่นะ
ครับ
ที่บอกให้นี่จะบอกให้
ดีครับ
นะ นี่โอ้โห ทุกคนสามารถทำได้อย่างนั้นถึงแม้ไม่ต้องถึงสัพพัญญุตญาณเพราะสัพพัญญุตญาณมีได้แค่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอลี่เฉพาะเท่านั้น ที่ เห็นตรงนั้น แล้วก็บวกกับกำลังบารมีของพระองค์นั้น30 ทัศ ความรู้ท่านจึงไกล ไกลกว่าพุทธสาวก ซึ่งบารมีอ่อนกว่ากันเยอะ
ครับ
เพราะสั่งสมมาน้อยชาติเหมือนกัน ถึงแม้ว่าขจัดกิเลสอาสวะได้สอบผ่านก็จริงเนี่ย
ครับ
แต่ว่า ไปไม่ถึงตรงนั้น แค่สอบไม่ตกสอบผ่าน ไปนิพพานได้แต่ก็ยังไม่ได้เป็น professor เลย
ครับ
อย่างพระโมคคัลลาภาษาลิบุตรนี่ท่านได้เกียรตินิยม
ครับ
ได้เหรียญทอง
อ๋อครับ
คนละแบบกันไป พระสัพพัญญุตญาณในกว้างขวางนะจ๊ะ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วก็แม้เป็นอย่างนี้ก็ตาม จะรู้ได้แต่เมื่อดู
ครับ
เพราะฉะนั้นที่คู่ต่อสู้ของท่าน คุณอานันทะ ที่บอกว่า ต้องให้เทวดามาบอกถึงจะ
ครับ
รู้ แล้วก็เลยกล่าวตู่ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีทิพยานจริง
ครับ
ๆก็ที่ไม่รู้เพราะยังไม่ได้ดูต่างหากหรอก
ครับ
เหมือนคนตาดีอย่างนี้ใช่ไหมไม่ลืมตาดูมันจะไปเห็นยังไง แล้วมันก็เห็นได้ทีละอย่าง แต่วันนี้อยากให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสัพพัญญุตญาณว่า
ครับ
รู้ทั้งวิชาชีพและรู้ทั้งวิชาชีวิต
ครับ
ทั้งโลกียะและก็โลกุตระ
ครับ
รู้กันถอยหลังได้เลย เอาแค่ว่าไม่ต้องถึงสัพพัญญุตญาณหรอกนะ
ครับ
เอาแค่ว่า คนที่เขาฝันเป็นนะ
ครับ
เขาหลับปั๊บเขายังฝันได้เลย ยังฝันเรื่องราวของ ศาสดา ของคู่ต่อสู้ที่ดวลวาทะกับท่าน
ครับ
คุณอานันทะได้เลย
อ๋อ ครับ
เขาหลับไปเขายังฝันเห็นเรื่องราวเป็นตุเป็นตะได้เลย
อ๋อ
เขาฝันได้นี่ใครๆก็ฝันได้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
นี่มันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรักพระพุทธศาสนาไว้ นะจ๊ะ รักให้ดี พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาเดียวเท่านั้นที่ครอบคลุมทุกอย่าง